ICU Anime สวัสดีครับ Dinosaur วันนี้นะครับ หลายคนถามเข้ามาเลยว่า พี่ครับไอ้เจ้าการ์ดโปรโมเนี่ย จริง ๆ มันแลกยากไหม รอของนานไหม แล้วก็ ส่งไปแบบ แล้วเขาจะส่งกลับมาหาผมถูกหรือเปล่า น่าคิดนะ จริง ๆ แล้วเจ้าการ์ดโปรโมเนี่ยครับ เรียกได้ว่าเป็นของสมนาคุณที่ทาง kidz&kitz นะครับ ก็ทำมา หลาย หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์แล้วแหละ อย่าง Cardfight!Vanguard นะครับ หลายคนที่คุ้นเคยกันดีนะครับ ก็ อันนั้น ค่อนข้างที่จะ แย่งกันอยู่พอสมควร เพราะว่าด้วยจำนวนการ์ดที่มีประมาณ 5,000 ใบที่โปรโมทไว้ในการ์ดนะครับ ก็ทำให้หลายคนตื่นเต้นถึงกับต้องรีบส่งไปแลกกันเลยทีเดียว รวมไปถึง อีก trick หนึ่งในการแลกการ์ดโปรโมนะครับ ติดตามทางแฟนเพจนะครับ Thai Dino King นะครับ Thai Dinosaur King นะครับ จริงๆ ขออนุญาตบางทีติดเรียกไทยไดโนคิงมันค่อนข้างที่จะรวบคำดี เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันแล้วกันเนอะไม่ว่าจะไดโนคิงหรือไดโนซอร์คิงนะครับ แต่ถ้าจะเข้าไปกดไลค์ให้ถูกนะครับ ก็คือ Thai Dinosaur King นะครับ ก็ที่เพจจะมีประกาศเสมอว่า มีงานแข่งที่ไหนบ้าง ก็สามารถนำเจ้าคูปองแลกการ์ดโปรโมเนี่ยไปแลกในงานได้ด้วยนะ ใครที่ไม่สะดวกส่งไปรษณีย์นะครับ หรือถ้าอยู่ในต่างจังหวัด อะไรเงี้ย เมื่อมีการ์ดแล้วอย่าทิ้งเสียดายครับ คูปองการ์ดรีบส่งมาครับ ทางบริษัท แน่นอนว่าเขาจะต้องรีบส่งกลับมาให้เรา ที่สำคัญเลย อย่างในชุดของ Starter Set ชุด1นะครับ แล้วก็ Base Set 1เนี่ยก็จะมี ที่คูปองเขียนว่าเป็นการ์ดฟอยล์ด้วยตื่นเต้นสุดๆเลย ได้การ์ดโปรโมเป็นการ์ดฟอยล์ก็สวยงามดี เหมือนหน้ากล่องนะครับ ทีนี้วิธีการส่งในส่วนของการ์ดโปรโมนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ จำชื่อตัวเองให้ได้ เพราะเราจะต้องเขียนชื่อตัวเอง เดี๋ยวเบื้องต้นนะ แยกก่อน ว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างหนึ่งก็คือซองนะครับซองจดหมายซองจดหมายเนี่ยอยากให้เตรียมเป็นซองเล็กกับซองใหญ่นะครับสมมุติอันนี้ซองเล็กนะครับ กับซองใหญ่โอ้โหใหญ่จริงใหญ่ที่ปิดหน้าจอจริงๆไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ครับ เห็นไหม ซองไซส์นี้ก็ได้ไซส์ประมาณครึ่ง A4 นะครับ กับซองเล็ก1ซองถามว่าเอามาทำไม แน่นอนครับเราส่งคูปองไปให้ทางบริษัทนะครับ บริษัทจะต้องส่งการ์ดกลับมาให้เรา ถ้าเราไม่ส่ง ซองเปล่าที่เขียนชื่อตัวเองนะครับ ไปให้เขาด้วยเขาก็จะส่งกลับมาไม่ถูก หรือ ขั้นตอนในการจัดส่งก็จะช้าลงถูกไหมครับ บริษัทต้องไป Copy จากชื่อหนึ่งมาอีกชื่อหนึ่งนะครับ เพื่อจะต้องจัดส่งให้เรา ทีนี้เราอำนวยความสะดวกในการละกันทั้งคนส่งแล้วก็ทางบริษัทนะครับ ง่ายๆเลย 1 เตรียมซองครับ ซองเล็กกับซองใหญ่นะครับ ซื้อที่ไปรษณีย์ได้เลย หรือใครที่สามารถ ซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านหรือที่บ้านอยู่เราก็เตรียมไว้ก็ซื้อตุนไว้เลยครับแพ็คหนึ่งอย่างเงี้ยยังไงก็ได้ส่งบ่อยอยู่แล้วอย่างผม ค่อนข้างที่จะส่งบ่อยทุกเดือนอะไรเงี้ยก็จะมีเก็บไว้เนาะก็ง่ายๆครับ1ซองใหญ่กับ1ซองเล็ก แล้วก็คูปองการ์ดโปรโม จริงๆเพื่อนๆรวมกันส่งก็ได้นะเพราะจะได้แบบ ประหยัดเวลาในการส่งแล้วก็ไม่วุ่นวายด้วยไปทีเดียวเป็นปึกเลย สมมุติว่าซื้อ อ่ะขอให้ใส่การ์ดที่มีชื่อเดียวกันซ้ำได้สูงสุด3ใบใช่ไหมอ่ะเราก็จัดไปเลย3กล่องเราก็จะมีอย่างละ3ใบถูกไหมครับ ทีนี้ เอาคูปองเนี้ย ทั้งคู่เขียนด้านหลังการ์ดก็ได้นะไม่ต้องเขียนทุกใบก็ได้เดี๋ยวหลายคนจะเหนื่อยเขียน1ใบก็ได้แต่ขอให้มันมีเพราะว่าเขาจะได้เก็บเป็นฐานข้อมูลไว้ว่าเอ้ยมีน้องคนนี้เคยส่งมานะชอบหรือไม่ชอบอะไร แล้วก็มีอีเมลมีเบอร์โทรติดต่ออะไรเงี้ยครับก็เผื่อในอนาคตมีลุ้นรางวัลจากทางบริษัทนะครับ เจ้า2ใบนี้นะครับ สมมุติอ่ะผมส่งรวบไปเลย ซื้อมาไหนๆก็ซื้อมาแล้วทั้งสองกล่องนะครับ ทั้ง starter set แล้วก็ทั้ง base set นะครับ ก็ จัดไป2ใบปุ๊บทำยังไงดี ใส่ซอง ใส่ซองเล็ก ใส่ซองเล็กเอาไว้ หน้าซองเล็กทำอะไรบ้าง หน้าซองเล็กนะครับ ก็เขียนชื่อที่อยู่ ตัวเอง นะครับ แล้วก็เนี่ยครับจ่าหน้าถึงตัวเองนะ เพราะว่าอะไรไหมเพราะซองเนี้ยซองเนี้ยซองเนี้ยซองเล็กเนี่ยจะต้องถูกส่งกลับมาหาเรา โดยที่การ์ดคูปอง2ใบเนี้ย สมมุติผมส่ง2ใบนะ บริษัทจะนำออกคูปองออก2ใบ แล้วก็นำการ์ดตามที่ระบุไว้ในส่วนของคูปองเนี่ยใส่ลงมาแทน ซึ่งหน้าซองตรงนี้จะระบุว่าเป็นชื่อบ้านเรานะครับ ในซองเล็กจะให้เขาส่งมาที่ไหน ที่บ้านที่ทำงานคุณพ่อคุณแม่หรือในส่วนของบ้านตัวเองนะครับ ระบุให้ละเอียดเนอะ ติดสแตมป์ด้วยอ่ะไม่มีสแตมป์ก็จัดไปนี่ อย่างผมมีสแตมป์เลือกสแตมป์มาเข้ากับผลิตภัณฑ์มากๆเลย ก็จริงๆผมเป็นคนชอบไดโนเสาร์อยู่แล้วเนอะก็มีสแตมป์ชุดไดโนเสาร์เก็บไว้แต่อันนี้ไม่แกะออกมานะ ผมแค่ยกตัวอย่างสมมุตินะครับ แล้วก็ฉีกสแตมป์นะครับ แล้วก็แปะลงไปตรงนี้ แต่ต้องบอกนิดนึง ปัจจุบันเนี่ยไปรษณีย์ไทยนะครับ มันค่อนข้างที่ไม่ใช่มัน <laughs> ก็คือ มันจะมีการชั่งน้ำหนัก ทีนี้ถ้าในกรณีที่เราส่งหลายๆใบเนี่ยสแตมป์หน้าซองเนี่ยอาจจะต้องติดมากกว่า3บาทเนอะก็เป็น5บาท ก็ไม่เป็นไรแต่สแตมป์ตัวอย่างที่ผมยกมานี่ก็หลายบาทเหมือนกันนะ มี2บาท3บาท6บาทแล้วก็9บาท โอ้ น่ารักจังเลยไดโนเสาร์ ทีนี้ นอกเรื่องไปไกลก็คือซองเล็ก ใส่คูปอง เขียนจากหน้าซองถึงตัวเองนะครับ แล้วก็ติดสแตมป์ซะ ส่วนด้านบนเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ kidz&kitz จะใช้ตาปั๊มนะครับของเขา ที่สำคัญเลย ระบุให้ชัดเจนที่อยู่ตัวเองนะครับ รหัสไปรษณีย์ ถ้าน้องๆนะครับ เป็นเด็กเล็กๆอยู่ ยังไม่อาจจะไม่ได้รู้ที่อยู่ของเราเป๊ะนะครับ เบื้องต้นถ้า ไม่มีคนในบ้านได้ถามในวันที่เราส่งจดหมายเนอะเราก็สามารถดูได้จากบิลค่าโทรศัพท์หรือจดหมายอะไรก็ได้ที่ส่งมาที่บ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่างวดบัตรเครดิตของคุณพ่อคุณแม่ของคนในบ้านนะครับ จัดมาลอกมาเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อเรา หรือจะเป็นชื่อคุณพ่อคุณแม่ในบ้านคนในบ้านก็ได้นะ เพราะว่า มันง่ายต่อที่ เจ้าหน้าที่นำจ่ายนะครับนำในส่วนของ เจ้าคูปองนี้มาส่งถึงเราที่บ้านอ่ะทีนี้เรียบร้อยนะ ก็ไม่ต้องปิดซองนะ เพราะถ้าอะไรวะปิดซองปุ๊บทางบริษัทนะครับ ไปแกะออกปุ๊บซองขาด ก็ต้องเปลี่ยนซองอีกไม่ต้องปิดซองนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ซองใหญ่ ซองใหญ่ทำอะไรบ้าง ซองใหญ่นะครับ ก็ จ่าหน้าซองถึงบริษัทนี่ เดือนหนึ่งผมส่งหลายใบใช่ไหมนี่ผมก็จัดเลย พิมพ์มาเป็นใบเลยเพราะว่าลายมือไม่สวยนะครับ ก็ตัดออกมา ซึ่งหน้าซองนะครับ จะต้องเขียนว่าบริษัท kidz&kitz จำกัดนะครับปนจ 22224 ตัว ลาดพร้าวกรุงเทพ 10310 นะครับ แต่อย่าลืมวงเล็บที่มุมซองด้วยว่าแลกรับการ์ดโปรโม Dinosaur King นะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ในเครือของ kidz&kitz มีเยอะมาก แล้วคนก็จะ ผมว่าเชื่อว่าทุกวันจะมีจดหมายเข้ามาเยอะมากๆ การระบุในท้ายส่วนของจดหมายวงเล็บวงซอง แยกว่าเป็นการ์ดคูปองประเภทใดก็ทำให้งานทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ เรียกได้ว่าลดระยะขั้นตอนในการคัดแยกนะครับ ก็รวดเร็ว การก็ส่งกลับมาถึงเราเร็ว เอาง่ายๆครับ ซองใหญ่ เขียนจากหน้าซองถึงบริษัท kidz&kitz นะครับ ส่วนมุมผู้ส่งก็เหมือนเดิมก็เป็นที่อยู่เรานะครับ กันเหนียวไว้อีกอันหนึ่งเผื่อในกรณีที่บริษัทอาจจะ recheck ว่า ตัวที่ส่งกลับกับตัวที่ส่งมาเนี่ยเป็นที่อยู่เดียวกันไหมอะไรเงี้ยครับ ก็เขียนไว้สำรองเนอะไม่เป็นไร ก็พอเราได้ซองใหญ่ที่จ่าหน้าซองนะครับ ถึงบริษัท kidz&kitz แล้วเราก็จัดการเอาซองเล็กที่ภายในซองเล็กเนี่ยระบุไปด้วยการ์ด คูปองที่เป็นโปรโมนะครับ2ใบ แล้วก็ จ่าหน้าซองถึงตัวเองใส่ลงไปในซองฟึบอย่าลืมนะติดสแตมป์ด้วยนะครับ ไม่งั้นทางบริษัทต้องหาสแตมป์มาติดให้ ซึ่งมันผิดกฎในการส่งกลับ พอเราใส่เข้าไปปุ๊บก็ปิดซองให้เรียบร้อยครับ จากนั้นไอ้ซองเนี้ย ซึ่งจริงๆอาจจะเป็นซองใหญ่ ใหญ่กว่าไม่มาก เราสามารถติดสแตมป์หน้าซองนี้ได้เลย หรือเราจะไปที่ทำการไปรษณีย์นะครับ ก็ ไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ยื่นบอกว่าส่งแบบลงทะเบียน หรือส่งแบบ EMS ถ้าเราอยากส่งแบบ EMS นะครับ ก็คืออยากให้จดหมายถึงเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะ ระยะเวลาในการส่งก็เร็วขึ้นแล้วก็ เรียกได้ว่าไม่สูญหายอ่ะ เราก็ไม่ต้องมานั่งติดสแตมป์เองเพราะว่าที่ทำการไปรษณีย์นะครับเขาจะมีสแตมป์เฉพาะสำหรับบริการนะครับก็แปะได้เลยไม่ต้องเตรียมอะไรเลยหรือใครจะไปที่ทำการก็ได้ไปในที่ทำการแล้วก็ไปแปะที่นู่นเลยแค่เตรียมซองไม่ต้องซื้อเอาเดินออกจากบ้านครับเอาการ์ดสำคัญคือคูปองนะครับแล้วก็จำที่อยู่ตัวเองให้ได้แค่นั้นเอง เห็นไหมล่ะวิธีการส่งนะครับการ์ดโปรโมนะไม่ได้ยากเลย หลักๆก็มีแค่ซองเล็กซองใหญ่นะครับแล้วก็ชื่อที่อยู่ของตัวเองแล้วก็สแตมป์ติดให้เรียบร้อยเนอะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ต้องการ ส่งการ์ดโปรโมนะครับบอกได้เลยว่า2ใบนี้แซ่บไม่แพ้ <laughs> จะบอกว่าแซ่บไม่แพ้ชุดอื่นอันเนี้ยเป็น2ใบแรกที่ออกมายังไงก็เดี๋ยวรอ ผมส่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอฟเฟกต์2ใบนี้มันคืออะไรจริงๆมันมีระบุไว้แล้วแหละ แต่มันก็ไม่เหมือนกับเห็นการ์ดจริงใช่ มันต้องเอาการ์ดจริงมาดูดิยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปส่งก่อนดีกว่า แล้วก็เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆอย่าลืมไปส่งกันนะครับการ์ดโปรโมสำคัญเนอร์ อีกอย่างก็ ผมว่ามันก็คุ้มอะเราซื้อเซตมาแล้วซื้อ baseset มาแล้ว ได้การ์ดโปรโมมาอีกเราก็เอามาไว้เล่นกัน แบ่งปันกันครับสนุกสนานเล่นง่ายแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ แล้วก็อย่าลืม ไปดูการ์ตูนกันด้วย เหมือนเดิมครับมีทาง3ช่องเหมือนเดิมก็คือ Gangcartoon นะครับช่อง3 Family นะครับ ช่อง13แล้วก็ช่อง Nation TV นะครับ ช่อง33ก็มีทั้งรีรันแล้วก็ฉายสด ส่วนผังและเวลานะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยแล้วแหละ ก็อย่าลืมมาติดตามชมกันเนอะ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับอย่าลืม กด Subscribe นะครับ ด้านบนขวาบนเนอะเห็นไหมมีโลโก้ ดวงตา ICU Anime อยู่นะครับก็สามารถกดปุ๊บแล้วก็ Subscribe ได้เลยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันแชร์คลิปด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปออกมานะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมส่งการ์ดโปรโมอย่าลืมส่งการ์ดโปรโมอย่าลืมส่งการ์ดโปรโม Dinosaur King วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิป และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ Facebook ครับ search ได้เลยหาคำว่า ICU Anime เข้าไปทักทาย say hi กันบ้างนะครับ สวัสดีครับ